สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่หลังฮานอู้พ่อแหลมได้อะไร เอาอีพ่อไปกลางม่องใส่
ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
โอ้ เกิดการสางเกิดขึ้นค่ะตอนนี้เขาเรียกว่าการสาสางนะคะ
นี่คุ้มผมด้วย
นี่คุ้มผมบ่ มาตัดเอาน้ำพ่อนี่บ่ไปคุ้ม สาสางค่ะพี่น้องค่ะช่วงสาสาง กับว่าอยู่ไปไปใส่ใส่น้องอยู่นี่คือว่ามีข้องมาสั่นแต่เดี๋ยวอีพ่อใส่มาแต่หมู่บ้านพี่น้องค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงบันเทิงหลังเวทีค่ะ แผนกลงลังกำลังลงลังค่ะ เริ่มสู่กระบวนการโรงงานแล้วนะคะ เราเริ่มเข้าสู่การเปิดโรงงานแล้วนะคะ โรงงานนี้จะเปิดถึงประมาณ โรงงานนรก เอาเต็นท์ป๋อมแป๋มอยู่นี่ตัวนี้ อยู่หน้า รถปั่นไฟ แล้วเต็นท์ป๋อมแป๋มอยู่ตรงนี้แล้วเต็นท์
หาคิวยากแล้วล่ะมันนึกว่าแอดมินโม่งมันบอก
อันนี้แอดมิดค่ะ ไม่ใช่แอดมินค่ะนี่แอดมิดค่ะ เอาล้างหันมีหอดบาร์เบอร์ตี โอ้มีหอดกระบวนการย้อมผมบ่นี่เอาเลือดไหลเลือดไหล โอ้เลือดไหลเลือดไหล ถ้าเดินมานะคะเดินมาเต็นท์พ่อโจจะอยู่กลางเวทีเลยค่ะ วันนี้เต็นท์นี้ลาน้อยกลางในเต็มค่ะพี่น้องน้องมิตตี้กำลังกางเต็นท์น้องอุ๋งอิงนะคะอยู่หลังเต็นท์พ่อโจเช่นเก่า เช่นเดิมสวัสดีค่ะ ความกว้างภายในของเต็นท์เพิ่นพี่น้อง เต็นท์นี่หลาอุ๋งอิง อยู่ติดหลังพ่อโจเลยวันนี้แต่เมื่อวานสถานที่แคบอาจจะเยื้องๆกันหน่อยนิดนึงนะคะ
สองไหวจะขายถึงมาขายหมดของงาน
ค่าจิบสองสองบาท ซอกุ้งนะคะผู้ไม่หลับไม่นอน หาเงินหาทองหาคักหาเนี่ย หาอีหลออีหลี
หาอีหลี หาเงินครับหาเงิน
เพลงอะไรนะแม่ที่แม่บอกหนูร้องดีๆนะ
เพลงอะไร วันไหน
ไหนนะ
วันนั้นผ่านมาแล้ว
อ๋อวันนั้นผ่านมาแล้วคนละอารมณ์เหรอ วันนี้เปลี่ยนอารมณ์แล้วเหรอ อุ้ย นึกว่าวันนี้กันแล้วนะเกิดมาชาตินี้ได้ทำดีกับอ้ายก็พอ กะสร้างมันทอ น้องสิขอถอดใจ ลบหลี ตกลงเพลงอะไรจนถึงเดี๋ยวนี้ยังไม่รู้เลยจ้ะ บ้านหักพี่วัดศิวดลมานะคะ วันนี้วันเกิดพี่วัดสมเดชชูยูพี่วัดพี่วัดค่ะ ทีมงานอีแม่คือว่ามีข้าวปุ้นแม่อีหลีวันนี้ทีมงานพี่วัดมีข้าวปุ้นค่ะ หลังเวทีห้าสิบกว่าโลนะจ๊ะ ไปหูมาแต่น้ำเพลินเพราะว่าเป็นแจงในกลุ่มค่ะ
อย่าง
ทีมงานพี่วัดมีอันข้าวปุ้นห้าสิบโลวันนี้
แล้ว
แล้วเราก็รอซวยค่ะ
แล้ว
มาอีหลีค่ะ แม่ติ่งเอามาแล้วค่ะ หาหมองต่างตัวแหละค่ะ แม่นี้เต้นไข่
อะไร
สองอันนี้น่ะ
รับเชิญค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะรับเชิญจ้ะรับเชิญ
เต้นรับเชิญก็มีเหรอ
มึงไหน ได้จ้าลูกกลางเลย เอาเลยเอาเลยของพี่เรียบร้อยหมดแล้ว
หน้าที่ของซอกุ้งคือจัดการทุกอย่างหลังเวทีค่ะ ไม่มีหน้าที่ค่ะ เพราะว่าจัดการทุกอย่าง
จัดการทุกอย่าง
สากกระเบียยันเลียลบ
ซ้อมไม่เรียบร้อยห้ามมายุ่งเป็นเด็ดขาด
เออถ้าบอลกับซ้อมไม่เรียบร้อยเต้นอื่นห้ามกลางค่ะ
ห้ามกลางใช่รู้เยอะว่าบาปแล้วนั่นเขาจะมาเป็นหัวรุนแรง
ถ้าใครมายุ่งโดนซ้อวีนค่ะเพราะว่าซ้อชอบวีน
เราไม่เคยวีนนะคะเราพูดตามความจริง
วันนี้ซ้อรมดีค่ะผิดปกติค่ะ นี่แหละค่ะเต้นนี่หลาหน่อยกัน
ตามความจริง
ขั้นผู้ใดสิขั้นผู้ใดสิมาหาน้องอุ๋งอิงไปย่างมาหลูบลืบนี่แหละค่ะ
ฝั่งโน้นค่ะคุณพ่อได้ฝั่งโน้นนะคะ
เอา ฝั่งนู้นเหรอคะโอ้ห้ามเข้าฝั่งนี้นะคะ เขาจะหาย เราต้องเข้าฝั่งนี้ค่ะอีหลาอุ๋งอิงเขาฝั่งนี้พี่น้องย่างออกมาฝั่งนี้เด้อค่ะ เด้อป้าเต็มที่มากๆทีมงานที่วัดศรีบดลนะคะ อันนี้ Happy Birthday to you หนึ่งสองธันวาเดี๋ยวปอมแปมจะไปสัมภาษณ์ค่ะ
เป็นหยังคนข้างห้องโอ้ยโอ้ยไปตามบ่มองรู้อยู่กลางแท้
วายคุณแม่ขึ้นมาจะสั้น
จากห้องโอ้ยโอ้ยอยู่แม่
โอ้ยไปกอดเขากันกูยันนั่นไปเฮ็ดไปเฮ็ดบุญเก้าวัดอยู่
เอาเป็นอย่างไรบ้างไม่ได้
ผีอำพี่น้องนั่นน่ะ
พี่อำ ไพ่อำ
นั่นดี
โอ้ยจะได้มาไหว้กันเถอะแม่เขาไหว้เจ้า
เปิดร้านเปิดร้านเปิดร้าน
เจ้าไหว้เขาขึ้นแม่แม่
มาซื้อเด้อมาซื้อเด้อมือกันเขาหยุดมือหนึ่ง
วนประกาศจากร้านอะไรนะคะนี่
สุมิตาคาเฟ่ค่ะ
สุมิตาคาเฟ่ค่ะ เอฟ ซี สั้นไหนจะมาอุดหนุนสุมิตาคาเฟ่นะคะเชิญที่ใต้หานได้เลยนะคะสโลแกนนี่ยังแม่ สโลแกนร้านมีบ่นี่
กินบ่ครบร้อยก็สิถือยัดเยียดให้ครบร้อยค่ะ
กินบ่ก่อน
เขาซื้อมาสี่สิบบาท มันยัดเยียดขนมห้องหกสิบบาทให้มันหกร้อยพี่น้อง
เอากับสโลแกนร้านเขาอันตั้งอยู่แล้วว่ากินบ่ครบร้อยเขาก็ยัดเยียดให้ครบร้อย
โอ้ย
ฉะนั้นแล้วตั้งหน้าตั้งตาโลดว่าต้องร้อยหนึ่ง ทุกอย่างหนึ่งร้อยบาทเป็นบ่แม่
เขาไปเขียนอะไรป้ายว่าจันยัดเยียดหนึ่งร้อยบาท
เออเขียนแน่ให้ข่อยได้มาถ่ายคอนเทนต์ในมื้อแลงนี่
เออ
ว่าสิมาโปรโปรโมตร้านให้ดอกแม่
ว่า อยู่ไหนกับยูหัน ไม่ถึงอยากมาหาผู้นั้นผู้นี้
เอาแม่ล่ะก็คิดฮอดหมู่เนาะ
บ่เคยมาวัน พี่เหมาพี่โอพี่เหมาวันพี่หวาน มาม่า กาแฟน่ะเหมาให้แม่โดมกินหน่อยนะ
เออ
สองร้อยซองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เขาสิกินมัน
ทั้งปี
แม่ก็จะกินโพดกินโพดอยู่สอง
เนาะ
กินพอก
ร้อย
เขาสิกินโพดกินโพดก็
กินโพดกินโพดเนาะ
เปิดร้านเปิดร้านลูกเปิดร้านเปิด
ตาแข็งซะแล้ว
เสี่ยวยังนี่
ร้าน
ฮะ
ในร้านนี่เต็มถึงจะกาแฟ
ไปเบิ่งในร้าน
แล้วบอกว่าอย่าง
นั่นเขาเริ่มขายเจ้าแล้วเด้แม่
ยังเขาเลี้ยงเขาว่ากินเขาก็ใส่กับ
เขาว่าผู้นั้นซื้อให้ก็ว่าถ้าขายต่อบ่แม่นอีหลีบ่นี่
กล้องไว้ตัว
แต่ตัวมันเพื่อกินน้ำเนี้ยจะกินแต่ผู้เดียวพอสองร้อยซ่องในถอก
อย่าเว้าแฮง
ตีด้วยนี่
อย่าเว้าแฮงพะนะ อย่าความจริงมาบอก
ยิ่งกินยิ่งไม่เสียอันนี้นะ ไม่ประกล้าบอกดอกพี่น้อง
แม่ดมเป็นเอ่อ
มึงบอกนี่นี่ มึงบอกนี่โทษ
พี่น้องใส่หนูเน่
เกิดการฆาตกรรมมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
ผู้เฒ่าสิขาหนู
วันเกิดแม่ดมที่ผ่านมาไม่ได้ลืมนะคะ แต่ว่าแล้วแต่อารมณ์คุณจะให้ค่ะเขาจะให้อะไรก็เรื่องของคุณจะให้ค่ะ
เอา
ไม่
ก็แล้วแต่ความกรุณาของลูกนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวค่ะว่าเกิดวันไหนเพราะว่าแล้วแต่ชีวิต คนจะสุขสันต์วันเกิดวันไหนก็ได้ค่ะ
ก็แล้วแต่ลูก
แต่ว่าไม่มีเกย์น้อยนะคะแถวนี้
มันอยู่ในหลืบผักแขก
อยู่นี่มีแต่กระเทยน้อยค่ะเกย์น้อยบ่มี
มื่อนี้อยู่ในหลืบพี่น้อง
เกย์น้อยบ่มีค่ะ
ได้หน่อยนะ
วันนั้นพอกันใส่เบาอยู่เด้อ
นะ บ๊อบแปมหยุดซะเลย
ไม่พูดเราคิดไม่ได้ค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ